ข้าพระพุทธเจ้า นายรัฐศาสตร์ชิดชู รองผู้ว่าราชหกสิบหก อันเป็นวาระสำคัญยิ่งของปวงชน พระราชทานโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ในพื้นที่ห่าง
ชิดชูรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายที่เคารพอย่างสูงรองนาง กรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลพร้อมด้วยคณะกรรมการจัดกิจกรรมโครงการปั่นรวม ขอขอบพระคุณทุกท่าน ขอขอบพระคุณต่อที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้โดยมีวัตถุประสงค์ของการแข็งแรงด้วยการปั่นจักรยานออกกำลังกาย
ประธานในพิธี และขอขอบพระคุณท่านณโอกาสนี้ค่ะ สมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ และคณะเจ้าหน้าที่ทุกคน จักรยานร่วมกัน รวมระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร
แก้ไขนิดนึงนะครับ ชุดที่สองจะเป็น
จะไปมอบถุงพระราชทานและผ้าพระฉายลักษณ์นะครับ
ขอภาพนี้หน่อยขอภาพนี้หน่อย
นะครับ เทิดไท้องค์ราชันนะครับ ความสะอาดดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยตลอดเส้นทางการปั่นนะครับ ขอบพระคุณไปยังหน่วยงานราชการต่างๆขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ขออนุญาตยุติการใช้เสียงไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่าง
ถึงแล้วถึงแล้ว
เลยนะครับช่วยขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณที่มา
เป็นอนุสรณ์ฤดู
นะครับ
โอเค สวยครับ สวยครับ
แต่แกรู้นะว่าเรามานะแกรู้
ก็เดี๋ยวถือถือถือถุงคนหนึ่งถือรูปในหลวง
โอ้ได้อยู่ได้อยู่สวยอยู่ครับ สวยอยู่